สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หายามลอบอีกเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทางในหรือต่างประเทศ ไปลุยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหมานบ่เด้อจ้าเด้อ ไป
ไปพี่น้อง
พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
แฟนคลับจุผู้จุคน ยามลอบก็ยามลอบเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อนี้หมานบ่หมานก็ลุ้นเลย <laughs> ยามลอบเลยจ้าเด้อ มา ให้หมาน หมาน หมานเด้อ เจ้าไฮ่เจ้านาก็ได้ ไป <laughs> ไป ลุ้นเบิ่งพี่น้อง เป่งน้ำเนาะพี่น้อง เป่งใส่ลอบเด้อจ้าเด้อ แม่นหยังเฒ่า อ๋อ พี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ เห็นบ่
ปากเหนียงจะคือดังเอะๆ ปาด
ปาด พี่น้อง เอเล่เลย อุ้ย หมาน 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 น้องเอ้ย ปาด เอเล่เลย เป่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แห้งเลย ปาด มื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง หมาน หมาน เห็นบ่ ยายครับ มายามสายๆ เด้อจ้าเด้อ ปาด พี่น้อง หมาน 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 แม่นหยังเฒ่า เออ <laughs> ไปเรื่อยๆ ยามลอบเด้อจ้า แต่มื้อนี้ยายบ่ได้ยามหลุม <laughs> ยามลอบ ยามเอาลอบเนาะพี่น้องเนาะ หลุมน้ำมันบกแล้ว มื้อใหม่จักสิยามหลุม ผสมลอบ <laughs> มื้อนี้ยามแต่ลอบเด้อจ้าเด้อ ไป ลุ้นต่อ โอ้ ฮะ แม่นหยังล่ะเฒ่า ฮะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ไป เบิ่ง พี่น้อง ลุ้น ลุ้น ลุ้นอีก มันหยังเฒ่า ฮ้อนแล้ว มันสายมาแล้ว <laughs> ลุ้น ลุ้นเด้อพี่น้อง ลุ้นอีกบ่เด้อ มื้อนี้ยาม อันนี้เด้ ยามสาย ลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้น ยายก็ย่างช้า ไป เขา มา มา เปิดมึง อันนี้มึงเด้อจ้าเด้อนี่ เอา อีหลีบ่พี่น้อง ตัวนี้คือเอาออกเถอะ โอ้ ตัวนี้มันขาดเลย เอาตัวใหม่มาใส่เด้อจ้าเด้อ อ๋อ ป๊าด พี่น้อง เห็นดีหลายบ่พี่น้องน่ะ ป๊าด หมาน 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 รัวๆ ไปเลยบัดนี้ โอ้ย
เทิงปลาเทิงงู
นะ งูหยังอีกเฒ่าตัวนี้
ดังแห
ที่ตัวนี้งูดังแห ตาทองว่ะ เจ้าเท่ ป๊าด
ตัดไว้แท้
พี่น้อง เฮ้ย เห็นบ่พี่น้อง เอาเบิ่งพี่น้อง
ไหนมันออกไปบ่งู
ยัง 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 หลายหูหลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ เปิด เก็บบ่ทันออกในเฒ่า งูกินบ่
ปลากระปูขบ
นะ กระปูขบติ เออ หมาน หมานพี่น้อง เอ้ เลย เลย
ปลาออกก่อน
ฮะ
ปลามันออกหมดก่อนละ
เออ เอา เท งูออก เฮ้ย เฮ้ย ออกปล่อย <laughs> ตกใจเหมือนพี่น้อง งูบ่มีพิษดอกจ้า โอ้ กระปูใหญ่
ปูจุนเนาะ
เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง
ปลาเต้นออกเด้
นั่น
บอกว่าปลาสิเต้นออก
เต้นออกก็เก็บใส่เนาะพี่น้อง ก็ปลาเต้นออก ปอด เคิ่งคู่อีหลีเลยพี่น้อง หมาน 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 มาเด้อแฟนคลับ มาเอาไปทอดเด้อพี่น้อง มาไปทอดไปกินเด้อ ทอดกินกับตำส้มนี่แซ่บแซ่บเลยจ้ะ
น้ำกลัวจนหมด
เนี่ยบ่เอาไปถิ่มนะไว้นะเฒ่านี่
ไปถิ่มไว้เฮ็ดหยัง เอาค้างไว้นี่ตัวหรอก
<laughs> มันพังแล้ว เจ้ามาไว้เฮ็ดหยัง
ห่วย ไว้ก็ปกล้อปกหยังไปที่นี่
ย่านนกกินเพิ่นว่าปกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นหลังใหม่ต่อ ได้สองหลังแล้วเนาะพี่น้อง สองหลังแล้ว หลุมอีกเด้อพี่น้องเด้อ มันลม มันลมหนาว ฮะ
มันลมใต้
เออ นั่น เห็นบ่พี่น้อง ปานนั้นว่าสิบ่ยามหลุมนำเพิ่นว่า
บ่ยามแต่ยายแล้ว
เออ คนนั้นตัวนี้
ตัวเดียวเด้อ
เอาหดใส่ เป้านี่มันท่าที่ละเฒ่า
ท่าดอกน้ำบ่มีอะ
นะ ไป ลุ้นต่อเนาะพี่น้อง ลุ้นต่อ จะไปเบิ่งอันนี้ตัวพู้นเด้อ ยายจะมาเบิ่ง ข่อยจะมาเบิ่งตัวนี้ พี่น้อง นี่ นี่ รอบหลังนี่ ยายบ่ไปในตาทอง ยายสิเบิ่งอันนี้ เอาลุ้นเบิ่งสิหมานบ่หลังนี่ พี่น้อง นี่ ยายสิยามก่อนตาทอง นี่ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย หล่อพังอีก นั่น อู้ ตัวนี้บ่ใครถือ อู้ มันออกตัวนี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้อง นี่ถืออยู่ พอได้ถอดอยู่เนาะจ้าเนาะ มาเฒ่าเอา <laughs> จ้า มาจ้าจริงจ้า มาจ้าจริงจ้า <laughs> หมานดีทีเฒ่า <laughs> เออ อีหลีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หมานหมานนี่ได้เจ้าขอยาไว้แล้วไปเท
มันก็ออกหมดแล้วว่า
บ่ออกดอก <laughs> เจ้ามันจะย่างไปเลาะทางพู้นเด้ ข้อยก็ยามตัว นั่น หมานหมาน เอาพี่น้องมา มา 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 มายามในกันมาลุ้นต่ออีกไป ยามเป็นน้ำ เอิด นี่ เห็นบ่พี่น้อง เออ ปาด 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 ไปลุ้นต่ออีกพี่น้อง เสียงรถ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ มาพี่น้อง มาย่างเมื่อยในกัน <laughs> เอาพี่น้อง นี่ ลุ้นมันตัวนี้เบิ่ง มันผาออกนะ อ๋อ มันผา มันบืนออกมา
บ่จะมา
พี่น้อง
ขึ้นมาใส่หมดจ่อ
ล้างใส่ อ๋อ นี่พี่น้อง ปาด พี่น้อง ปาด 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 หมาน หมาน หมานจะรอบเลยมื้อนี้เนาะพี่น้อง เออ
อย่าโดดออกเด้อ
เอา นั่น นั่นพี่น้อง เท่ เออ เห็นบ่นั่น
นั่น
เออ ปลาค่อโดดออกนะเฒ่า จับปลาค่อใส่ โอ้ บ่ได้ปลาดุกเลยเนาะเฒ่า มันติดลอบ มันบ่มีปลาดุก มีแต่ปลาเข็งเด้อจ้าเด้อนี่ โอ้ หมานเคิ่งคุเอเล่เลยพี่น้อง
อัดก่อนพี่น้อง ปลาสิโดดออก
อัด ปลาค่อสิโดดออกนะจ้าเนาะ เด้อ ยังอีกจักหลังเฒ่า ยังอีกหลังเดียวนะ ลอบสามหลังสี่หลังเนาะ เปิดน้ำเนาะพี่น้อง เปิดน้ำให้ไหล แล้วก็ให้ถ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะจ้าเนาะ เปิดให้มันเข้าเหลืองเร็วๆ เออ หน้าพี่สาว เอา นี่มาลุ้นตัวนี้ต่อ ไปจะได้เฒ่า ตัวนี้ลอบหลังไง เสียงปลาดิ้น หรือเสียงหยังเฒ่า หรือเสียงน้ำไหล
เสียงปลาเนี่ย
พี่น้อง บาดบัดนี้ เอาเฒ่า เอา แดดมันฮ้อน ยามสายๆ ปาด เห็นบ่พี่น้อง เออ เอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้อง ปาด ตัวนี้ลอบซื้อใหม่มาติเฒ่านี่
ลอบเฮ็ดเอง
เออ ลอบเฮ็ดเอง พวกเอามาใส่ได้จ้านี่ ตัวนี้แค่แน่นี่ นี่ ตัวนั้นมีแต่ตัวขาดๆ ปาดพี่น้อง ปาด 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 มา มาเอาไปทอดเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เห็นบ่พี่น้อง เคิงคูดำอีหลี <laughs> เอ้า ช่วงนี้ยายก็สิพามาหายามแต่ลอบแต่หลุมเนาะจ้าเนาะ นี่ ยามเข้าสิได้เกี่ยวได้หยังปล่อยน้ำออกไปเนาะพี่น้อง หมานคือเก่าซุมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นเบิ่ง <laughs> ซุมื้อเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ ซุผู้ซุคน ไป ไปเฮือนบัดนี้ ลุ้นเบิ่งซุมื้อเด้อบัดนี้ <laughs> ยาย ยามนี่เนาะ ตามฤดูกาลเท่านั้นตั๊ว ยามลอบ ยามใส่หลุม อันนี้ยามหลุมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งมื้อหมานมื้อบ่หมานนี่หมานมาสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะเฒ่าเนาะ ได้หลาย ไป หิ้วจนแขนอ่อนเลยพี่น้อง คนนี้เฒ่าทาคนนี้ <laughs> ไปลุ้นเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งหลุมอีกเด้อจ้าเด้อ นี่หลุมหนึ่งนี่ ไป สิหมานบ่มื้อนี้หลุมนี่ มีหยังเฒ่า ฮอยบื้นอยู่นะ มันล่มเด้เฒ่า ยามหนาวเด้อจ้า จะได้ก็รักษาสุขภาพแน่เด้อ แฟนเขาครับ สุผู้สุคน ไผ โอ้
ถอยลงไปหมดแล้ว
มื้อนี้บ่หมานเลย พี่น้องเอ้ย หลุมนี่ ไปเทใส่เบิ่งกะละมังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเทใส่กะละมังเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนยาย นี่ พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป ได้ อู้ย มื้อนี้ได้รัวๆ ไปเลย นั่น เต้นออกต่อยคลิป มายามรอบ ไปเพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อ ไป แฟนคลับมาเอาในยายเด้อ สู่ผู้สู่คน เอาไปทอดเนาะพี่น้องเนาะ ไป ป๊าด พี่น้อง ป๊าด ป๊าด กำลังแต่ทอดเนาะพี่น้องเนาะ หลายอยู่ อุ้ย อันนี้กะละมังอีกล่ะ เนาะจ้าเนาะ